คลีฟแลนด์เป็นเมืองที่อยู่ริมทะเลสาบอีรี มีแม่น้ำคูยาโฮกามาจากน้ำตกไนแองการาไหลผ่านนะคะ เป็นเมืองใหญ่อันดับสองในรัฐ Ohio อเมริกา มีชื่อเสียงด้านดนตรีร็อกแอนด์โรลนะคะ สถานที่จัดทำสตูดิโอและภาพยนตร์อิสระหลายเรื่องนะคะ เป็นเมืองอาหารที่ดีที่สุดอันดับเจ็ดของประเทศ
สวัสดีค่ะ วันนี้ เค ที มีโอกาสมาเที่ยวที่คลีฟแลนด์ Ohio นะคะ เลยเก็บภาพสวยๆมาฝากนะคะ มีอะไรบ้างมาดูกันว่าเราที่ตัวนี้เราเจออะไรบ้าง มีอะไรน่าท่องเที่ยวในคลีฟแลนด์ Ohio นะคะ มาติดตามกันนะคะ จะเป็นสะพานเข้าไปในเมืองนะคะ ตรงนี้สะพานเข้าไปในเมืองเสียงรถวิ่งกันโครมครามโครมครามอยู่นะคะ ข้างล่างจะเป็นทางเดินท่องเที่ยวออกกำลังกายนะคะ ก็จะมีน้ำแม่น้ำเล็กๆนะคะ ไหลผ่าน มีทางรถไฟนะคะ มองในตัวเมืองจะสวยค่ะ มองใกล้ๆจะสวยมากเลย ดูนะคะ น่าท่องเที่ยวมาก มองไกลๆก็จะสวย จะเห็นนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเอาป้ายของคลีฟแลนด์ด้วยนะคะ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ จะมีป้ายประวัตินะคะ ของที่แห่งนี้ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้อ่านนะคะ ประวัติการสร้างเมือง
เป็นเมืองอุตสาหกรรมค่ะ อุตสาหกรรมเรียกว่า Industrial River Valley นะคะ อุตสาหกรรมของแม่น้ำกลางหุบเขานะคะ มีแม่น้ำอยู่กลางหุบเขานะคะ มีประวัติการเป็นมาของการก่อสร้างเมืองนะคะ การทำอุตสาหกรรมที่นี่มีแผนที่แผนผังให้ดูนะคะจะมีแผนที่ทางอากาศให้ดูด้วยนะคะ เป็นจุดเป็นจุดให้เราสังเกตดูนะคะ
ประวัติความเป็นมาของคลีฟแลนด์นะคะ
น่าตื่นเต้นน่าตื่นตาค่ะ
ที่เขาเปิดไว้ให้เราได้ชมนะคะ มองข้างล่างจะเห็นอุตสาหกรรมนะคะ มีทราย มีหิน มีแม่น้ำไหลผ่าน เห็นตัวเมืองนะคะ จะมีแผนผังแผนที่แสดงโครงท่องเที่ยวให้เห็นชัดเจนนะคะ มีทางเดินวิ่งออกกำลังกายเช้าเย็น มีทางเดินลาดชันลงไปข้างล่างนะคะ ข้างบนคือเสียงรถวิ่งบนสะพาน เสียงรถวิ่งบนสะพาน เห็นรถไฟขนส่งสินค้าไหมคะ ข้างบนค่ะ ข้างล่างเป็นแม่น้ำที่ไหลมาจากน้ำตกไนแองการานะคะ แล้วก็มาตรงนี้เขาเป็นเขตอุตสาหกรรมนะคะ ก็เลยย้ายถิ่นฐานไปอยู่ในแดนใน downtown หรือในเมืองนะคะ มีโอกาสได้ชมรถไฟขนส่งสินค้าข้ามสะพานนะคะ ข้ามแม่น้ำสวยมากเลยค่ะ รถไฟยาวนะคะ แต่ละขบวนนี่ยาวมากเลย เราจะเห็นสายน้ำไหลผ่านนะคะ ตลิ่งของสายน้ำนะคะ นั้นจะมีขอบป้องกัน มีการป้องกันการทรุดของฝั่งด้วยนะคะ สวยค่ะ บรรยากาศเย็นดีดี <laughs> น่ามาตากอากาศมากเลยค่ะ เห็นต้นโพแล้วก็คิดถึงบ้านเรานะคะ รถไฟขนส่งสินค้ายังไม่หมดเลยนะคะ ยังยาวเหยียดอยู่เลยค่ะ ยังไม่หมดง่ายเลยนะคะ ในรอบสองแล้วนะคะ
จากการศึกษาคู่มือการท่องเที่ยวผ่านเว็บไซต์ Top World Traveling นะคะ อธิบายไว้ว่าคลีฟแลนด์เนี่ยเป็นเมืองศูนย์กลางอุตสาหกรรมเหล็กและทางรถไฟ แม่น้ำยูคาโอกะที่คดเคี้ยวไหลผ่านเมือง มีสะพานเหล็กกว้างใหญ่ เห็นเชื่อมต่อด้านตะวันออกกับตะวันตกของเมืองนะคะ เมืองส่วนใหญ่จะได้รับการฟื้นฟูใหม่ค่ะ หลังจากศตวรรษที่ ยี่สิบ นะคะ รวมถึงไฟไหม้แม่น้ำ จึงช่วยให้เกิดการกระตุ้นการเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ โรงเก็บเศษเล็กเศษน้อยได้รับการแปรสภาพให้เป็นโรงเบียร์ บาร์ ร้านอาหาร และไนท์คลับ เที่ยงเราแวะมาหามาหาอาหารทานกันนะคะ มากินของว่างที่ร้านแมงโก้นะคะ มีเมนูนะคะหลายอย่างเป็นของว่างเป็นอาหารที่กินมื้อเบาๆนะคะ อร่อยดีค่ะ
มีร้านอาหารของคนเอเชียด้วยนะคะ ข้างในมีอาหารเอเชียเต็มเหมือนบ้านเราเลยค่ะ มีครบทุกอย่าง ทั้งผักทั้งผลไม้ทั้งของกินของแห้ง ข้างหลังจะเป็นอาหารสดนะคะ ข้างหน้าจะเป็นอาหารกระป๋องนะคะ เป็นห้างใหญ่มากเลย แต่ว่าคนเอเชียที่นี่ก็มีเยอะ เขาก็ได้ขายสินค้าดีด้วยนะคะ ผลไม้นะคะ ผลไม้บ้านเรา น่าทานมากเลย มีตู้แช่เหมือนกับบิ๊กซีโลตัสนะ
สำหรับตอนเย็นก็ไปแวะอีกร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นร้านอาหารของชาวจีนนะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ มีเมนูแปลกๆนะคะ ถ้วย ถ้วยอาหารนี่ใหญ่นะคะ ใหญ่มากเลย กินคนเดียวอิ่มแปร่เลยนะคะ <laughs> เห็นไหมคะ ถ้วยอาหาร เมืองคลีฟแลนด์จึงเป็นสถานที่สำคัญน่าท่องเที่ยวนะคะ เป็นเมืองอุตสาหกรรมแล้วก็เป็น ที่ สวยงามนะคะ น่าท่องเที่ยวนะคะ ตอนขากลับเดินทางกลับบ้านฝนตกหนักมากนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบนะคะ มีโอกาสหน้าจะมาแชร์ให้กันฟังใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ